โอ้ยขายมาตั้งหลาย
ไม่เหมือนถือใหม่เลย
ขายตั้งหลายเครื่องเลยเนาะ
แต่ถือใหม่เนี่ยจำเนื้อได้แม่นมาก
เออ ขายตั้งหลายเครื่องเลยเนาะ
พร้อมยังคะ
แล้วที่ไอตอนไปร้องเพลงล่ะใครเป็นโฆษกกัน
เป็นเองครับ
นะ
เป็นบ้าๆบอๆอย่างนั้นครับ สวัสดีครับ
เออ
ช่างสำราญนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับผมวันนี้มีโอกาสดีนะครับ มาส่งเครื่องผสมไหอาหารรุ่น สองร้อย กิโลนะครับ พอดีท่านอาจารย์ท่านมีมอเตอร์สามแรงของ
ที่ที่ไหน
ของ ของ
ข้ามขั้นตอนอาจารย์ชื่อฟาร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยว มอเตอร์ตราอะไรนะอาจารย์ตราพญานาคนะครับผม
เอ่อพญานาคอ่าตราพญานาค
มีด้วยบอกตราพญานาค
ท่าน ท่านผอเกษมกับคุณพี่อาจารย์สุวรรณนะครับ
ชื่อฟาร์มอะไรคะ
กอสุวรรณฟาร์มครับ
กอสุวรรณฟาร์มครับอยู่บ้าน
นน
หนองโนนรังตำบล
เอ้ยนนเต็ง
โนนเต็งตำบลหนองเวงอำเภอ
เทพารักษ์
เทพารักษ์ครับโคราชนะครับผม
จังหวัด
โคราชโคราช
เอาใหม่
โคราช
โคราชกันเอง
ก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เออเอา เอาคลิปใหม่เลยคัด
อ่ะคัดคัด
เออเอาว่าเลยเอาใหม่
มาเมื่อกี้ซ้อม
ลบก็ได้ไม่ยากแล้ว